ตามคำแนะนำกันในช่วงนี้มา เมลอนเมลอนกันหน่อยจ้า
จ้า one two three four โอ้ยบุรีไม่เคยไม่รอยังออก น่ารักสอนไม่ว่าจะไป ของแต่ที่หลังไม่มีจบหัวเดียวอะไรไม่ต้องทำเลยเองนะ ยังไงฮะ
ไม่ไหวให้มันเป็นไปได้ไงอีเมลมันแต่งตัวแล้ว เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
อย่างนี้สิโว้ย
Let's go ยกมายกมา
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่คนกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งก็จากไหน มาแล้วก็เรียกเกรงใจเพื่อนๆบ้างนะมีเมียที่หลุดจะได้ไหมไม่งั้นกูร่อนตามแล้ว โอ้ยอะไรก็ไม่รู้อะไรยังไง เรา เมื่อวานยังร้อง แล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะ
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
แค่ข่าวว่าคุณชอบหมาแล้วผมชอบหมาแล้วผมชอบไหมไม่ต้องไปหลอกต่องเฉยๆเวลาเพลงผมก็กดใจเวลาไปเจอเมลอนนะผมอยากกดมาถึงกดไลค์คุณจ้ามันผมไม่รู้จักจริงจังชอบผีได้ไหมโอ้ยชีน้อยเจอผมมันผมนักแม่มันไม่นักรอยก็รอดเดินมารีบจับคอยอยากจับเมลอนมาซอยซอยแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยฉันรักก็ปล่อยฉันรักก็ปล่อยอย่าพิชิตเน็ตนำไปชิดนิด
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย
ของแท้ของแท้
เราต้องมา
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
กูเทแล้วกูเทโอ้เดี๋ยวบางจะมองไม่รู้กูเทแล้วกูเทโอ้เดี๋ยวบางจะมองไม่รู้แล้วแค่นี้จริงนะกูเลยตีนักนักตีนักกูเลยจะกระโปงตีมองแต่มองเลยเก่งพวกจีวะ
ของแท้แท้วะของแท
ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้ใช่ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้ใช่ว่าของแท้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 ใช่ว่าแค่นี้นะของแท้ใช่ว่ากูของจริงไงกูของแท้ไม่ต้องรถส้นตีนเลยแน่เดี๋ยวโดนแท้กูทีมแน่ต้องรถทีมหน้าแท้ของแท้มึงก็รู้ว่าอย่างกูของแท้ของจริงมันรู้ว่า ของจริงไหมเรามึงก็รู้ตัวทีมหน้ามึงทีมมึงรั่วคนแล้วก็โทกโดนแล้วก็แทงทีมหน้ามึงก็แล้วก็ดึงมากระแทกกระแทกหน้าแล้วก็พีบแล้วก็แทงฟันหน้ามึงก็ลุกมากระแทงฟันหน้ามึงก็โยกมากระแทกกระชอนแล้วก็ช้อนแล้วก็แทงกระโทกกระท่ากระโทกกระแทกของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่า เฮ้ยเฮ้ย
มา
เอ็นแต่ละของดีไอ้บอกว่าแกเป็นท้องแกอาจารย์ก็เลยต้องร้อยของแน่เพราะหนังก็สองรอยใช่ไหมแกแต่เดี๋ยวดูทำกันไปคนแน่แกเดินมาทำอะไรแกไม่รู้แกบอกฉันแน่ใจก็ไม่ดูฉันอ่านเพลงไม่โตซาบูฉันมองอยู่ในฉันต้องหัวแกรู้ว่าแต่ละของแท้เรื่องของเรื่องแกฉันไม่โกแน่แต่ถามมาเป็นชื่อฉันเอาโบแน่แต่ฉันไม่ได้เอาฉันก็จะได้แย่ของแท้ของแท้เดี๋ยวรักของแท้เดี๋ยวรักของแท้ ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า ยกหน่อยครับ
ไม่มีปัญหาครับแบบนี้ไม่มีปัญหา ปล่อยมันร้องเอง
อยู่ในปาร์ตี้หนทางก็มาเยอะเธอสวยเซ็กซี่หนทางก็มาเยอะว่าเป็นผู้ชายชอบเล่นก็ไปแล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นก็ไปอยู่ในปาร์ตี้หนทางก็มาเยอะเธอสวยเซ็กซี่หนทางก็มาเยอะว่าเป็นผู้ชายชอบเล่นก็ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นก็ไป
ผู้ชายไม่เหมือนกันว่าอันตรายก็เพื่อเล่นไปเล่นไปผู้หญิงสวยๆโบราณก็บอกว่าอีแสนอันตราย เจอสาวสวยไม่สามารถเพราะอะไรไปลืมไปจับไปใจอยู่ใจดีกี่อันนี่คือทำให้ใจพันแล้วเธอก็ร้อนแล้วก็ไปแล้วก็ไว้ไฟเลือดตาบาน ผมมันจะฟังเหตุชนะรักกับกระพันแน่นอนไม่มีจุดถึงไม่มีหยุดจะไม่มี
หัวใจละอ่อนเอวตุชาตัวตอนจะมีแต่ความตั้งใจระวังตัวไว้นะผมดีพี่จะมาว่าเราอยู่ในปาร์ตี้คนจังก็ไปเยอะเธอสวยเซ็กซี่คนจังก็ไปเยอะว่าเป็นผู้ชายสักเล็กก็ไปเยอะเอาไปเอาไปเอาไป ในปาร์ตี้คนจังก็ไปเยอะเธอสวยเซ็กซี่คนจังก็ไปเยอะว่าเป็นผู้ชายสักเล็กก็ไปเยอะเอาไปเอาไปเอาไป
我是
就在大白就在我的我的我的上我的我为啥我的อะไรเด็กไหวรับแต่ว่าตัวแถวไหนจะมาเก็บเองรับที่ทำให้เวียนในหัวใจก็ตั้งแต่หัวจะรดเอารูปร่างก็ได้จะสวมมองเธอโอ้โหนะยิ่งมองยิ่งเย้ายวนเวลาเธอขยับลายผ้าเอาแต่ตัวมาสวดผมว่าทำให้กับเธอมาไปผมตายก็ไปด้วย ว่าเธอเราไม่ไป ว่ารถกันมีไหม และแกได้ขึ้นก็ลงละลายและพอกันได้สาบานผมจะพาเธอมาตายเย่ อยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเซ็กซี่ แล้วว่าจะเป็นผู้ชาย แล้วก็ว่ามันก็ไปเข้าไปเลยไปยืนอยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเซ็กซี่ ว่าจะเป็นผู้ชาย เอาไปเอาไปเอาไป
เดี๋ยวมา
เฮ้ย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 
เดี๋ยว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  คนไหนโสดเตรียมตัวไว้เด้อ
เยี่ยม One, two, three, four. One, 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 one.
Let's go, let's go. คนโสดเตรียมตัวเด้อ
หัวคนไหนโสดละยกมือขึ้นหน่อยแล้วจึงค่อยส่งยิ้มอีกทีใครไม่โสดละเชยไว้เลยดีมันละไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำว่าสาวคนไหนไม่มีแฟนมา
มากมายเลยทีเดียว ยังไงอะ
อย่าพื้นพรำเปลี่ยวใจสิ้นดี มีบ้างไหมใครช่วยบอกที อยากจะมีแฟนดีๆสักคนว่าคนไหนโสดละขอเสียงกรี๊ดหน่อย
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
กรี๊ดบ่อยๆดังดังอีกทีใครไม่โสดละเงียบไว้เลยดีมันละไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำว่าคนไหนว่าโสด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 
ไม่ได้ยินตอนนี้
คนไหนโสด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  เตรียมตัว หัวคนไหนโสดละยกมือขึ้นหน่อยแล้วจึงค่อยส่งยิ้มอีก ใครไม่โสดละเชยไว้เลยดิ
ยังไงวะ
มันละไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำว่าสาวคนไหนไม่พกผัวมา
เป็นไง สบายใจ
อย่าเหมือนพรำละเอียวใจสิ้นดีมีบ้างไหมใครช่วยบอกที อยากจะมีแฟนดีๆสักคนว่าคนไหนโสดแล้วขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ยังไม่ดังเท่าที่ควร
มันยังเบาอยู่เลยนะ
คนไหนโสดขอเสียงเลยนะ ขอบคุณครับ จ้าว่าไง
โทเลจริงๆนะพวกมึงเนี่ย หัวกรีดบ่อยๆดังดังอีกทีแล้วใครไม่โสดแล้วเงียบไว้แหละดีว่ามันละไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าทำว่าคนไหนว่าโสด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 
ว่าคนไหนโสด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 
เฮ้ยเฮ้ย
โสดโสดโสด
เฮ้ยเฮ้ย
โสด
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ แต่ถามว่าคนไหนโสดและทีมงานไม่ไหม้หูฉลามแน่นอนนะ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะทุกท่านครับผมนะความสนุกสนานก็จัดกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะ
ครับผม
ในค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วกันนะครับผม
ครับผม
นะฮะแล้วก็ฝากงานไว้สำหรับหลายๆท่านนะครับผมนะที่ เป็นแฟนคลับวิรักนางรำ
ครับ
นะครับผมในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้
ครับผม
นะครับผมที่ถนนต้นตาล
บ้านลาดบ้านลาด
ครับผม
เนี่ย
นะฮะก็พบกันแน่นอนนางรำทั้งหมด9คณะ9เวที
ครับผม
นะครับผมนะฮะลองไปดูนะครับลองไปเที่ยว
ครับ
นะครับผมนะ
อันนี้ ได้ชื่อน้องๆนางรำมาบ้างยัง
อาจจะได้มานิดหน่อย
มันไม่หมด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บ
ได้ เดี๋ยวมาประชาสัมพันธ์ใหม่แล้วกันนะ
แล้วมีศิลปินด้วยนะฮะหลังจากเราเล่นแล้วมีวงกางเกงเล่นพักหลัง
ในวันที่
ช่ว งดึกให้ด้วยนะครับผม
25ที่จะถึงนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็เรียนเชิญแล้วกันนะแวะไปร่วมสนุกกับพวกเราแล้วก็พบเจอกับศิลปิน
นะ ครับผม
แต่ทางใต้โดยกับพี่ๆวงกางเกงด้วยแล้วกันนะครับ
นะ ครับผมนะถนนต้นตาล
โอเคฮะตอนนี้ผมได้รายชื่อนางรำมาแล้ว
เอาไปสิเอาไป
ครับผมนะเอาเลยเอาเลย
ครับผมก็มีทางด้านของน้องโบนภาพรที่ท่านเห็นอยู่ณที่ตรงนี้
ครับผมนะ
นะครับผมแล้วก็ทีมงานของรุ่งนภาเมืองเพชรครับ
ครับ
แล้วก็ทางด้านของพรพรหมเมืองเพชรนะฮะแล้วก็ขวัญใจตันกงนะครับทั้งสองชุดเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ครับ ครับผม สองทีมงานเลยสองทีมงานเลย
แล้วก็จาก เพชรโสภาดาวรวมใจด้วยแล้วกัน
ครับผม
แล้วก็ทางด้านของเพลินพิศวงศ์ทัศวรรณตรงนี้นะครับ
ครับผมนะ
ที่ท่านเห็นอยู่ณที่ตรงนี้ครับแล้วก็อีกหนึ่งคณะก็เป็นทางด้านของ จันแก้วเมืองเพชรด้วยแล้วกัน
ครับผมนะ
ครับผม
นะครับผมนะฮะอย่าลืมแล้วกันนะครับผมสำหรับแฟนคลับมิตรรักนางรำที่อยากจะไปร่วมสนุกนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ครับ
25 ครับผมที่ถนนต้นตาลนะฮะตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
ครับผม น้องแก
น้องแก่น้องแก่บลาด
ใช่ป่ะไม่รู้
น้องแก่น้องแก่นะบลาดนะ
โอเคโบบอกว่าใช่ใช่ใช่ <laughs> โอเคครับผมนะขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้เราเข้าสู่กับบทเพลงร่วมสมัยสนุกๆกันนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะในยุคเก่าๆกันนะครับผมนะฮะ ก็เป็นบทเพลงนานแล้วนะครับผมแต่ก็เอามาทำ cover กันใหม่แล้วกันนะครับผมนะฮะในช่วงนี้เล่นเชิญนะครับผมในช่วงนี้ครับ
ครับผม มาฮะ
เริ่มต้นกันในรอบนี้กันด้วยแล้วกันนะครับผมออกในแนวจังหวะรำวงกันสักนิดแล้วกันนะฮะ กับสำเนียงชาวใต้ๆด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นบทเพลงฮิตที่ใช้กันด้วยแล้วกันในช่วงนี้ ก็บอกว่าคอยน้องใต้ต้นโดนหน่อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันเทใต้ต้นโดนพี่นั้นแต่โคนและอยู่เคียงคู่น้องรางควายไว้ริมน้องนั่นเล่นกับน้องตรงนั้นประจำตรงนั้นละไม้มีน้ำเลยพาชมงามน้ำมันน้ำตายโคนลมพัดไอเชิญโพน พี่กอดน้องวายไม่หายตกใจ
เรียนเชิญนะจ๊ะ สำหรับท่านในเคาน์เตอร์นะช่วงนี้ก่อนนะครับ
รักที่วันแววน้องถึงจะแล้วและเคยห้องประจำฝนตกมาพำพำจุกไว้มาลามหาไม้ซ้ำไว้ไม่รู้น้องไปไหนตุ๊ดจีนปีใหม่และน้องยังไม่มาควายเดินและเล่มยา พี่นั่งน้ำตาไหลใต้ต้นละลูก บุญใหญ่ว่าปีนี้ไม่รู้คนดีรบบ้านไม่น้องต้นโดนและทะลิมน้องมันยังคอยน้องและมานั่งตายโคนถ้าหากไม่ตาหวานพี่จะเอาความมาโคนต้นโพ